สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับทำกินทำขายบ้านๆนะครับทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ ท่องเที่ยวบ้านๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทะเลน้ำจืดกับ YouTube ไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวปลาส้มแผ่นแสนวิวนะครับผมหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับ ที่จะมีหน้าตาปลาส้มที่น่าอร่อยน่ารับประทานแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับทำให้รับชมแล้วนะครับว่าสูตรทำง่ายๆ แล้วก็ทำกินทำขายแบ่งปันสูตรไปแล้วมี FC จากพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มา ขอบคุณนะครับว่าแบ่งปันสูตรเนาะว่าทำยังไงให้อร่อยและปลาไม่คาวนะครับ ก็ก้าวไปสู่ล้านวิวนะครับ ต่อไปในอนาคตก็ฝากด้วยนะครับ แล้วท่านใดสนใจนะครับ ถ้าไม่อยากจะทำเองนะครับ อยากจะอุดหนุนก็ 0926143544 0926143542 โอเคครับ นี่นะครับ ติดต่อมาได้เลยที่สุรชัยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ